Vlad and Niki.
วันนี้เราจะไปเที่ยวกับครอบครัวกันค่ะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเรามาถึงสนามบินกันแล้ว
เร็วเข้าเด็กๆ
vlad อย่าหลับสิไปกันเถอะ
อ้าวไม่นะ
เราจะไปไหนกันดีล่ะ
vlad ไปกันเถอะ
โอ้ได้เวลาพักผ่อนแล้ว โอ้ทางนี้ เราต้องไปให้ทันเวลานะ
ครับ
โอ้ขอบคุณครับvlad ช่วยถือด้วยเก่งมากแม่ครับตื่นเร็ว
vlad ดูนี่สิ
เร็วเข้านิกกี้
ไปกันเลย yes
โอ้ไม่นะ
พร้อมยังแน่นอน ดูเกาะตรงนั้นสิ
ดูก่อนนั่นสิเล็กมากเลยนะ
นั่นคือเกาะของเราเอง
เรากำลังลงไปแล้ว กำลังล่องเรือ
เจ๋ง
เด็กๆไปกันเร็ว
เจ๋ง
vlad ลูกไปคนแรกเลย นิกกี้เดินระวังนะ
ยูฮู
พวกเขาได้ที่นั่งแล้ว นั่งข้างหลัง ว้าวรับของขวัญไปสิ
ขอบคุณครับ
และดอกไม้ของแม่
พ่อครับดูสิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
นิตยสารปลาฉลามเยี่ยมเลย
เรากำลังอยู่ในวิลล่า
เข้าไปในวิลล่ากันเลย โอ้มีชั้นสองด้วย ขึ้นไปข้างบนกัน นิกกี้มาเร็ว
เจ๋งจังเลย
ว้าวเรามีเตียงและมีเปลยวนด้วย
เข้ามาเลยจ้า
vlad พาเราไปดูห้องหน่อยสิ ผู้ชนะวลาดิสลอฟ ผู้ชนะนิกิต้า อันนี้ของนิกกี้ อันนี้ของvlad
ดูสิมีอีกห้องด้วย
นิกกี้ลูกจะนอนตรงนี้เหรอ และมีอะไรอีกนะ โอ้อาบน้ำกลางแจ้ง เจ๋งเลย ว้าวใครจะมาตีพ่อเนี่ย เราคือผี นิกกี้นิกกี้ทำอะไรน่ะ โครงกระดูกใส่รองเท้าแตะด้วยละดูสิ โอ้พ่อกลัวแล้วกลัวจังเลยอ่ะ
มีลูกอมไหมครับ
พ่อไม่มีลูกอมหรอกไม่
เอาลูกอมมานะ
ไม่ให้หรอก ไปชายหาดกันดีกว่า
1 2 3ไป
เร็วเข้า
ปีนขึ้นไปเร็วvlad
ยูฮู1 2 3ไปกันเลย
vlad กำลังเล่นสกีน้ำเป็นครั้งแรก ว้าวเยี่ยมเลย ว้าวนิกกี้ผมยิ้มมันใหญ่มากเลยอ่ะ ไหนขอลองหน่อย
ไม่ให้หรอก
ไม่นั่นของพ่อนะ vlad ยิ้มหน่อยชีส นิกกี้เป็นไงบ้างวันนี้
ผมสบายดีครับ
เราจะทำอะไรกันต่อดีอะ
ขี่เจ็ตสกีครับ
ว้าวเป็นความคิดที่ดี
โอเค ทีมของเราพร้อมจะมาสนุกกันแล้ว
ยูฮูได้เวลาสนุกแล้วสิ
ยูฮู ยูฮู
Oh yeah!
และตอนนี้ เราจะไปนั่งเรือยอชต์กัน นี่นิกกี้ไปก่อนเลย ระวังด้วยนะ ตรงนี้เรามีอะไรบ้างนะ นั่นเป็นห้องโดยสารที่ใหญ่มาก โอ้ดูสิมีทีวีด้วย ขึ้นไปชั้น2กันเถอะ ว้าววิวสวยมากเลย
เร่นเร่นเร่น
นิกกี้ลูกได้เป็นกัปตันตัวจริงแล้ว ลูกเคยเห็นโลมาหรือเปล่า
Oh yeah!
แล้วลูกล่ะวาลาด
ผมไม่เคยเห็นโลมาครับ
หวังว่าเราจะได้เห็นมันนะ
ชอบผ่อนคลายไหมจ๊ะ
ผมชอบผ่อนคลายครับ
ดูตรงนั้นสิเห็นโลมาที่อยู่ตรงนั้นด้วย ว้าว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 
โอ้เห็นไหมจ๊ะ
ว้าวเจ๋งไปเลยอ่ะ พวกเขาดูสวยจัง
ดูสิดูมีกี่ตัวกันนะ
มีกี่ตัวกันนะสุดยอดไปเลยอ่ะ
เจ๋ง
ว้าวพวกเขาว่ายน้ำด้วย โอ้พระเจ้าฉันไม่เคยเห็นโลมามากขนาดนี้มาก่อนเลย
พ่อรู้ไหมว่าพวกมันคล้ายมนุษย์เรามากเลยนะ
ใช่แล้ว
เวลาอยากตกปลาไหม
ทีนี้เราก็ตกปลาได้แล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
นั่นแหละ ว้าว
ยูฮูปลา
เป็นปลาแบบไหนกันนะ
เห็นไหม ยูฮูเป็นปลาล่ะ เย้
ดูท่านสิ vlad และนิกกี้กำลังจับปลา
นิกกี้เอาก่อนเลย เร็วเข้าเร็วเข้า นิกกี้จับให้แน่น
เจ๋งมากจับได้ดี
Oh yeah! เรากำลังอยู่ในประเทศนี้
นิกกี้หยุดนะแม่จะจับลูกให้ได้ วู้ ไม่นะ
อะไรอ่ะ
ดูสิ มีเกาะด้วย
เกาะใหม่ดูสิ
เร็วเข้าเด็กๆมันจะเป็นเกาะของเรา บางทีเราอาจจะเจอสมบัติจากที่นี่ก็เป็นได้นะ
เย้เราเหมือนโจรสลัดเลย
เร็วเข้า <laughs>
สวัสดีทุกคนพ่อครับรอก่อนเราจะขุด ผมขอถอดเสื้อกั๊กออกได้ไหม
ดูนี่สิว่ามีทรายมากแค่ไหน ใครจะวิ่งเร็วกว่ากัน เดี๋ยวพ่อก็อยากได้เหมือนกัน มาวาดธงครอบครัวเรากันเขียนว่านี่คือเกาะของเรา เวลาเจออะไรบ้าง อ๋อปะการังนี่เอง
เจ๋งเจ๋งเจ๋งนี่เวลา